นายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่พร้อมทีมทนายความเดินทางเข้าพบพันตำรวจเอกศิริวัฒน์ดีพอรองผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอท.เพื่อรับทราบข้อหาในความผิดฐานดูหมิ่นศาลและนำเข้าสู่ข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์ จากกรณีที่นายปิยบุตรได้มีการอ่านแถลงการของพรรคอนาคตใหม่คัดค้านมติศาลรัฐธรรมนูญที่สั่งยุบพรรคไทยรักษาชาติเมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา เนื่องจากการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่เข้าข่ายเป็นการกระทำอันเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขโดยเนื้อหาของแถลงการมีลักษณะการกล่าวหาว่ามีการใช้กระบวนการยุติธรรมเป็นเครื่องมือทางการเมืองนายปิยบุตรระบุว่าไม่รู้สึกกังวลกับการตกเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้และจะให้การปฏิเสธเนื่องจากถ้อยแถลงที่ได้พูดนั้นเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงวิชาการในฐานะนักกฎหมายและเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมของไทยที่จะให้ความเป็นธรรมกับประชาชนส่วนกรณีการแจ้งความครั้งนี้จะเป็นการกลั่นแกล้งทางการเมืองหรือไม่ก็เป็นหนึ่งในการตั้งข้อสังเกตเพราะตั้งแต่ตั้งพรรคอนาคตใหม่มาไม่ถึงปีกลับถูกแจ้งความมาแล้วหลายคดี
ก็ไม่กังวลใจเลยครับ อย่างที่ผมเรียนก็คือว่า สิ่งที่ผมแถลงนะครับ ในสมัยตอนที่ผมเป็นนักวิชาการ ผมก็วิจารณ์การทำงาน วิจารณ์คำพิพากษา วิจารณ์คำวินิจฉัยเป็นเรื่องปกติ แต่พอวันนี้มาทำงานการเมืองมาตั้งพรรคการเมืองมาเป็นผู้สมัครสสเนี่ยนะครับ ก็ถูกกล่าวโทษนะครับในความผิดฐานดูหมิ่นศาลแล้วก็ผิดกฎหมายคอมพิวเตอร์นะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวต้องไปดูข้อเท็จจริงกันนะครับ ว่ารายละเอียดเนี่ยเป็นเป็นข้อความไหนอะไรนะครับ
ขณะที่โฆษกปอท.กล่าวว่าวันนี้หลังจากสอบปากคำแจ้งข้อกล่าวหาแล้วเสร็จจะปล่อยตัวนายปิยบุตรโดยไม่มีการวางหลักทรัพย์เนื่องจากเข้ามาพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียก
ครับเดี๋ยววันนี้ก็สอบสวนปากคำนะครับอาจารย์ปิยบุตรแล้วก็ ไม่มีการควบคุมตัวครับครับ
อย่างไรก็ตามในวันนี้ได้มีนางอังคณานีลภัยจิตคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติและเจ้าหน้าที่สองคนจากสำนักงานข้าหลวงใหญ่เพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งองค์การสหประชาชาติมาร่วมสังเกตการรวมถึงมีมวลชนจำนวนมากมารอให้กำลังใจนายปิยบุตรด้วยซึ่งบรรยากาศบริเวณอาคารศูนย์ราชการอาคารบีวันนี้มีการตรวจเข้มบุคคลที่จะเข้ามาในพื้นที่โดยการตรวจบัตรประชาชนถ่ายภาพบุคคลและตรวจสแกนกระเป๋ารวมทั้งประสานตำรวจสน.ทุ่งสองห้องเข้ามาดูแลความเรียบร้อย สุพัฒนาบุญธรรมรายงาน